ตอนนี้เรามาที่ K11 นะคะ
อาร์ต
Art Toy ค่ะ แล้วเราก็เจอกล่องอ่ะที่มันเป็นรุ่นเก่าอ่ะ แต่ว่าเราเจอว่ามันยังไม่หมดเราก็เลยซื้อมา
แกะเลยนะ นี่อยากได้ตัวนี้ค่ะ แกะเลยนะจ๊ะ
อันนี้รุ่นแรก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ขอดูการ์ดก่อน
ขอดูการ์ดก่อนนะคะ อุ้ยรุ่นนี้เรามีไม่แค่ไม่กี่ตัวเองลูก
yes ไม่สามมีหนึ่งตัว อุ้ยน่ารัก
ได้ตัวสีอะไร
สีดำ
สีดำเหรอคะเท่ๆเหรอ ข้างหลังเป็นอย่างนี้จ้ะ
เดี๋ยวแกะเลยนะ
แกะเลยจ้ะ
เรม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 อุ้ยน่ารัก
อุ้ยเท่ อะอุ้ยอันนี้ไงที่แม่บอกอยากได้อ่ะ
เหรอ
ว้าว
ว้า
อีกกล่องหนึ่งจ้า
ว อีกกล่องหนึ่งเป็นบัมเปอร์
Bumper
อุ้ยมีปืนด้วยนะ
ใช่ อย่าทำปืนหายนะครับ ปืนมาใส่